กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศแม่สมหวังก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่สมหวัง Channel เนาะทุกคน โดย มามื้อนี้ก็ พร้อมกับบรรยากาศ แจ่มใสทุกคน แดดช่วยว่าบ่ฮ้อนบ่หนาวมันพอดีเลย อากาศเย็นดีเนาะ โดยมื้อนี้ก็ มี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นได้มาลิ้น เพื่อนแม่สมหวังมาลิ้นนำสาวสมหวังแล้วเนาะมาลิ้นนำครอบครัวเฮา โดย แต่ก่อนอื่นแม่สมหวังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่สมหวัง Channel ในเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป โดย อ่าโอเคเราไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะว่าเพิ่นมาจากคนจากคน โดย โอเคเนาะทุกคนไปเบิ่งไปชมกันเลย นี่ก็เป็นรถของเพิ่นเนาะเพิ่นขี่มา มาฮอดเฮือนแม่สมบังเรียบร้อย
โดย
เฮ็ดบัตรขาวขาด บัตรขาวน่ะมันจะเสียเวลาจักหน่อย
ก็คือตั้งใจมาหาสาวสมหวังโดยเฉพาะบ่
ตั้งใจเลยแหละที่แรกมาคันถ้าโทรโทรบ่รับแล้วก็คือ
โอ้ เอ
ก็สิได้ไป
อ
เลาะเลาะเลาะไปนี่ไปเลาะเลาะแล้วก็พักเซา
โอ
ไปพักนอนคืนหนึ่งก็สิก้ลับคิดว่า
โดยโดยอย่าพากลับเด้เนาะอ่าอยู่ลิ้นก่อน
เอ่อ อยู่ลิ้นก่อนถ้าถ้าบ่าวไชโยกับน้องสุดหวังเข้าดาว
เออ
อืมบอกกับแม่อยู่เมื่อคืนนี่เข้าดาว
เออ
สามสี่
อ่า
คนนี่เนาะแม่
เอฟ ซี มาแต่ฝั่งไทยคนเดียวเด้อพ่อพี่น้อง อันนี้ทั้งพ่ออ่าแม่สมหวัง Channel
โดย
เออ อันนี้ก็
พ่อของแม่สมหวังเนาะ
อันนี้ก็แม่เนาะ
แม่ของแม่สมหวังอันนี้กะ
เออ เพิ่นก็มากินข้าวร่วมพาอ่านำกันพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่าสาวสมหวังเป็นจังได
ก็
ดีใจบ่
ความรู้สึกเนาะ
ดีใจ ดีใจคือเก่าหั้นแหละ
ดีใจบ่
โดย
บ่ได้มี เอฟ ซี มาลิ้นนำนี่แต่เฮิงเด้เนาะ
เหิงเติบแล้ว
เอ
บ่มีมา
อ เฮิงเติบไปได้พ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นมากะบ่มีบ่อนให้เพิ่นอยู่ถูกประสบบ่อนนั้นอ่าถูกประสบตอนเฮ็ดเฮือน
แม่น
อ่า
เออ
ก็ให้อ้ายเพิ่น
โธ่
ก็ได้นั่งเจาะๆแจ๊ะๆอยู่
นอนเปล
<laughs> ก็ต้องกล่าวขอโทษขออภัยนำเด้ออ้ายถ้าต้อนรับบ่ดีก็
โอ้แต่นี่ก็ ถือต้อนรับ อย่างดีแล้วครับ
เออ
ขอบคุณแม่ขอบคุณพ่อ
โดยโดย
โดยโดย
ขอบใจคือกัน
ทุกคนเพราะว่ามานี่บ่คิดว่าจะต้อนรับดีปานนี้
โอ
โดย้
โดยโดย
ใจหลาย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆน่าจะมาเยี่ยมยามอีก
<laughs> กะ โดยก็มามาลิ้นมาเที่ยวได้กะ อ่าฮักแพงกัน
ฮักแพงกันบ้านพี่เมืองน้อง
อ่าดีกว่าชังกันเด้เนาะ
เออฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเพิ่นว่า
<laughs> เออโดย
หากมาช่วงนี้ก็สิบ่มีหม้องให้อยู่หั้นแหละ
แม่นแม่น
ก็สิได้อยู่นั่งอยู่เมาะๆแมะๆแถวนี้แหละ
อันนี้น่ะนี่
อ่าเด้อ
ปีนั่นเด้เนาะแม่
เรือนก็บ่ว่างเนาะ
แม่
เรือนก็บ่
อันนี้
ยังบ่สำเร็จเนาะ
มีบ่อนอยู่
อันนี้เป็นครั้งที่เท่าใดได้สาวสว่างที่มี เอฟ ซี มาหา
ครั้งที่สี่บ่แม่
ที่สี่บ่
จังว่าแล้ว
เออ
แต่พวงกระแจแม่ไว้แม่ยังหาบ่เห็นอยู่ลืม
<laughs> เพิ่นก็ลืมเนาะโอ้ยพี่น้องมันก็ หลายเดือน อ่า มันก็จำบ่ได้แน่เนาะเออ
แม่น
ค่าค่าเฮ็ดช่องมานี่จักเป็นหยัง
เป็นได้ใด
มีแต่อยากลืมแม่น่ะ
อยากลืมบ่เออ
แม่น ตู้เสื้อผ้าสาวสว่างยังหาลูกกระแจบ่เห็นเนี่ยนี่จักอยู่ไสแม่สว่างนะเป็นคนไว้จักไว้ไส
อ่า เจ้าว่าคิดคิดฮอด เอฟ ซี หลายไปจัก
จังว่า
<laughs> โดยเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็ ก็กินข้าวร่วมพาอ่าก็มีอิหยังต้อนรับเพิ่นสาวสว่าง
อ่า
มีอ่าอบหยังก็อบแบ้บ่
โอเบกลาบ
อบแบ้
แบ้
กับลาบ
แล้วก็
ลาบ
กับลาบกับผักกับหญ้าเนาะ
แม่นบ่ผัก
แม่น
อ่าผักซื่อๆเนาะเอออ่าผักซื่อๆพ่อพี่น้องเอ้ย
ซื่อๆบ่มีหญ้า บ่มีหญ้า
<laughs> เออโดยโดยโดย
บ่มีหญ้าเนาะ
แม่น
อ่าสิขออนุญาตอ่าถามทางอ้ายเพิ่นอีกบาด อ่าขอ อายุอ้ายจักปีเลย
ตอนนี้บ่
แม่น
ตอนนี้อายุสี่สิบปี
สี่สิบปีเนาะโอ้โดยโดยสี่สิบปีอ้ายอยู่ฝั่งไทยนี่เฮ็ดอาชีพหยัง
เป็นพนักงานบริษัท
บริษัทบริ
เป็นเซลล์ขายของ
เกี่ยวกับเสื้อผ้านี่บ่
เป็นของกินพวกไอศกรีมพวกนี่ที่ของฝากของตอนเป็นของบริษัทเบิด
โอ
บริษัทจะมีคลังหนึ่งจะมีพวกกาแฟพวกผ้าอนามัยพวก
้
เอ่อ
ขนมเนาะ
ผงซักผ้า
โอ
นมอะนะมันจะเป็นคลังเป็นคลังเป็นโกดังโกดัง
้โดยโดย
เป็น แต่ว่าบริษัทนครพนมจะไปตั้งอยู่สกลนครสาขา
อ่า
ตั้งอยู่
จะเป็นอยู่
โดยโดย
บ้านเลย
ตั้งอยู่สกลนะใกล้ๆบ้าน ห่างจากบ้าน ขับรถไปทำงานกะ เจ็ดแปดลัก
โอ้ไกลไกลเติบอยู่เนาะ
แต่เติบอยู่
โดยโดยก็คือมามื้อนี้น่ะมาคนเดียวบ่
มาคนเดียวตั้งใจมาล้วนๆเลยล่ะ
คนเดียว โอ้เพิ่นก็เว้าภาษาลาวเราก็แบบเก่งขนาดคล่องขนาดเนาะ
ของเนาะ อืม
เพิ่นฟังการเว้าเรานี่เข้าใจไวเนาะ
เข้าใจเบิดเข้าใจคำบางคำ
<laughs> เพิ่นก็ อยู่ทางพุ่นน่ะ ก็เว้าคือกันนี่บ่
เว้าคือกันเว้าคือกันกับบ้านนี่แหละ
โอ
เว้าคือกันเลย้
การกินการอยู่ก็คือกันบ่
ก็อีสานคือกันนี่แหล้วการกินกันอยู่คือกันเบิด้นี่
โอ โดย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 
มี ผักมีแจ่วมีปู
อ่า
ถามเพิ่นดูเพิ่นโสดบ่ได้ไดอยู่บ้าน
มีปลา
อ่าเดี๋ยวสิเจาะถามลึกอีกเนาะ
บ่ได้โยถาม
<laughs> คือทางอ้ายนี่มีครอบมีครัวแล้วบ่
แต่กี้เคยมีแต่สิบสามปี
สิบสามปี เคยเคยมีลูกนำกันบ่
สามปีเคยมี มีมีลูกคนหนึ่ง
คนหนึ่ง
คนหนึ่งลูกสาวคนหนึ่ง้
โอ โดยโดย
เขาถิ่มไปตั้งแต่ลูกได้ ปีปลาย
โอ้ ก็คือทางอ้ายเพิ่นนี่เป็น พ่อห้างบ้านเฮาเนาะ
แม่น
บ้านเฮาเอิ้นพ่อห้างขออนุญาตนำเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
ครับ
อ่าพ่อห้าง เป็น
แล้วลูกอยู่นำเมียบ่หรืออยู่นำ
ลูกอยู่นำผมครับ
โอ
ลูกอยู่นำแม่
้
อยู่นำกันแหละ
ลูกใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว สิบ
อืม
ห้าปีแล้ว
โอ้
สีทำก็ชม <laughs> บ่เบอ
สิบห้าปีแล้วบ่
บ่เบอบ่จักไงก็สว่างก็จักคนอยู่ฝั่งไทยเนาะ
เอาเป็นโสดมานี่ตั้งแต่ตั้งแต่
โอ
ลูก้ ปีปลายพู้นแหล้วปีปลายบ่ได้เอาอีกแล้วนะแม่บ่ได้เอา
อ่า
แต่ผู้นั่นหาปียังบ่ไงเนาะ เราหันยังนี้เดียวนี้
ก็คือ
ลูกเราน่ะอยู่นำแม่เรา
ก็คือทางอ้ายเพิ่นนี่
นำแม่อยู่นำกันนี่แหละ
อืม
เคยมีครอบมีครัวมาก่อนแล้วเนาะสาวสว่างก็คือมีลูกนำกันหนึ่งคน
แม่น
แม่นมีแล้ว
ลูกน่ะอายุสิบห้าปีพ่อพี่น้องเอ้ย
ห้าปีผู้หญิง
อ่าโดยโดยโดยก็บ่เป็นหยังเนาะมันอ่า
คนเราก็ยังมีผิดพลาดกันได้เนาะ
ผิดพลาดก็ได้
อ่า
ก็ก็บ่อยากให้มันเกิดเนาะ
เลือกผิดก็เลือกใหม่ แม่น
เนาะ
เลือกผิดก็เลือก
บ่อยากให้มันเกิดเรื่องชีวิตใน
โดย
โดยบ่มีไผอยากให้มันเกิดดอกอ้ายเอ้ย
เรื่องความรักเออก็มันเป็นไปเนาะก็ต้องยอมรับสภาพที่
เออแม่นแม่น บ่มีไผอยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้เนาะอ่าก็คืออ้ายมาลิ้นนี่สิมาจักมื้ออ้าย
เขาเลือกเข้าไป ว่ามาสามมื้อ
สามมื้อโอ
โดย
้อ่าสาวสว่างมีบ่อนพาเพิ่นเที่ยวอยู่บ่เนาะ
ก็จั่งว่า
เนาะก็รอติดตามรับชมเบิ่งเนาะเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่น ว่าสิพาอ้ายเพิ่นไปเที่ยวทางใด
หลักๆก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละพ่อพี่น้อง
แม่น
ขอพรขอหยังเนาะ
แม่น
บางเทื่ออ้ายเพิ่นกลับไปฝั่งไทยเด้
พอได้ไปเว้ามาแหน่เนาะ
การค้าการขายก็มันอาจจะดี
อืม
แม่น
รู้เรื่อง
ชีวิต
อืมเรื่อง
ขึ้นบ่
รุ่งเรืองเนาะอ่า
แต่ว่าอ้ายเพิ่นนี่ก็เคยบอกแล้วเพิ่นว่าอยากไปไหว้พระธาตุอิงฮัง
ธาตุอีหัง
ยังอยากไป
โดยทางสวรรค์เราเด้
โอ
มาบ่ทันนะแม่
้
ตอนที่ถามแม่แม่ว่า
อืม
ธาตุอีหังเนาะ
คืนคือสุดท้ายแล้ว
เพิ่นขี่รถมาเว็นอยู่แต่เพิ่นก็บ่เห็นป้ายทางเข้าเพิ่นว่า
โอ
เพราะว่าแล้วมันอยากตัวหนังสือน้อยเนาะ
้ แม่นๆมันอยากอยู่ซอกหลีกได้เพราะว่า
บ่
เข้าไปก็เลิกเติบเนาะ
แม่นมันอยากอยู่ซอกหลีก
สังเกตอยู่บ่เห็นนะ
เออ
มัน
มันอยู่ทางไหน
มันอยากอยู่ทางโค้งหน่อยหนึ่งดอกมันมีป้ายป้ายใหญ่อยู่ติด
แต่ว่ามันเป็นหนังสือน้อยเนาะ
แม่น
ผมซำซาเนาะผมซำซาบักใหญ่ทางแวน
โอ้
โอ้ศักดิ์สิทธิ์เด้ค่ะ
ก็คืออ้ายเพิ่นอยากไปไหว้บ่
จะไปไหว้อยู่
โอ
จะไปไหว้พระธาตุ
้ อ่า
เพิ่นมาหลายเทื่อแล้วแต่ก็หาทางเข้าบ่เห็นเพิ่นว่า
เดี๋ยว
อ้าว
พอดี
<laughs>
พอดีเลย
เลยอยากให้เป็นไกด์นำ
โดยสิให้ชาวสว่างเป็นไกด์พาเที่ยว
เป็นไกด์พาเที่ยว
อ่า
อ่ามีวันใดแนะนำเพิ่นไปเที่ยวก็ไปเนาะ
เออมีบ่ได้แนะนำ
โดย
อ่าต่างเพิ่นมาสัมผัสบ้านเฮามาเที่ยวบ้านเฮาอาจจะบ่เลิศบ่หรูเด้ออ้ายเด้อ
โอ้คือกันคือกันอยู่บ้านก็แนวนี้
อ่าแนวกินแนวอยู่ก็อาจจะบ่เลิศบ่หรู
นี่แหละ มักมักบรรยากาศแนวนี้แหละ
โดยเพราะว่าทางก็มีแต่ขี้ฝุ่นใหญ่กุ้มๆซี้แหละ
แต่สิต่างกันแค่ถนนนั่นล่ะทาง
<laughs>
<laughs>
เนาะพ่อต่างกันแค่นั้น
เออ
อันนี้บ้าน
ย้านย้านว่าย้านรถเพิ่นเปื้อนเนาะสาวสว่าง
เรือนชานคือกันเบิด
โดย
<laughs>
แต่ว่าขี่เข้ามาวานนี้หัวดำ
ต่างแต่ถนน
โดย
หัวแลง
เออ สาวสว่างซื้อรถใหม่วานนี่ขี่รถมากลุ่มๆพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่นวีโก้กายสองคันว้าตกเพื่อฮอดเรือน
อ่าโดย
โอ้เบิดกี่ฝุ่น
อ่าทางสาวสว่างนี่รู้สึกจั่งใดดีใจบ่
ดีใจแล้วเนาะมี อ่า อ่า เอฟ ซี หรือว่าอ้ายเพิ่นมาเยี่ยมมายาม
อ่า
อืม
นี่ก็บ่แม่นครั้งแรกดอกแต่ก็ดีใจคือเก่าที่มีอ่าผู้ใหญ่รักแพงหั้นนะ
โดยโดย ดีใจเนาะ อ่าโดย
อ่ะ ข้ามมาหลิ้นมาหัวนำฮอดเรือนฮอดชาน
แม่นเพื่อสิมาได้ก็ค่าใช้จ่ายบ่แม่นน้อยเด้เนาะ
แม่นแหละค่าใช้จ่ายหลายเดะเนาะ
เออ
บ่ว่าจะ
เห็นบ่แต่เฮาไปหยังกะ
กินจะอยู่จะอันเติมน้ำมูกน้ำมัน
อืม
โอ้ยเบิดหลายอ่าเพิ่นจะหนุ่มไทยใจเกินร้อยดีเพิ่นนี่เนาะ
มาได้ผู้เดียว
ดิ้นรนดิ้นรนมาฮอดมาฮอดเสียเนาะ
อืม
แม่นเพิ่นก็ดิ้นรนมาฮอดจนบ้านฮอดบ้านชาวสมหวังนะพ่อพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
มีความตั้งใจขนาดเนาะ
แม่น
ใจ
อืม
<laughs> อ่า
นั่งทาอยู่ปั๊ม
เพิ่นก็เดินทางมาสายเดียวเลยพ่อพี่น้องเอ้ย
อืม
เดินทางมาคนเดียว อ่าเพิ่นเฮ็ดจะได้เพิ่นคือฮู้เส้นทางเนาะเคยมาบ่อ้าย
เคยเคยมาแต่แต่สองปีหลังเคยมาอยู่เส้นสวรรค์เพราะว่าตะกี้เคย
โอ้
เคยเรียนเส้นคำม่วนอยู่เคยข้ามพระพระอาจารย์
โอ้อ้าย อ้ายเคยมาหลิ้นคำม่วนอยู่บ่
คำม่วนมาบ้านพระอาจารย์จะคู่นะ
โอ
มาบ้าน้บ้านเฮาห้องว่ามาบ้านยาคู
ประมาณนี้คู่บ้าน
อ่าโดยโดยโดย
เพราะว่าพ่อพ่อเพิ่นเนี่ยเป็นคนหนองเมืองหนองบก
เมืองหนองบก
คำม่วน
อ่า
เพิ่นก็เลยมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องก็เลย ศึกษาไปแล้วคอยขี่ไปก็จำเอาทางกัน
โอ้โดยโดยโดย
เพราะว่า มักหลายคือ มักอยากอยากมาที่สุดก็คือแขวงสะหวันนะเขต
อ่า
ความตั้งใจ ตะกี้นะก่อนจะรู้จัก
โดยโดย
กับน้องสมหวังกะคือคิดอยากมาอยู่แล้ว
เป็น
แขวงสะหวันนะเขตนะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้คือรู้จักกับสาวสมหวังแบบ
ก็ไปเบิ่ง
ติดติดต่อกันทางใด
ไปเบิ่งในที่เรียกนั่นเห็นใน YouTube
เห็นใน YouTube
YouTube ก่อน
โอ
YouTube ก่อนบาดนี้ก็เลยเออขึ้นมาก็เลยว่าเออเพิ่นมีมีเฟซมีหยังอยู่เนาะว่ะก็เลยสะกิดเบิ่ง
้ อ่า
นะ
อืม
<laughs>
สะกิดเบิ่งเออคันว่าทางบ้านเว้าคือกันก็บ่อยู่บ่พอกันตั้งแต่เขาเจ้าว่าแนวใดคันเว้าผิดก็ขอโทษคือจังว่าเตะน้ำหยอกปลานะแม่
โดยโดย
เอ
เออทางทางไทยนะแม่ก็ประมาณนี้อืมก็เลยสะกิดเพิ่นเบิ่งเออกันมาเพิ่นก็
อโดยโดย โดยโดยโดยอ่าเนาะ
รับ add เด้อก็เลย
เพิ่นก็
ขอขอไลน์น้องเพิ่น
เพิ่นก็เนาะ
ขอเฟซขอไลน์
เพิ่นก็รู้จักกันใน YouTube เพิ่นว่าล่ะ
YouTube ที่แรกน่ะเห็น
เออโดยโดยโดยทางแม่ปานรู้สึกจั่งใด
เห็นในช่อง
อืม
<laughs>
ดีใจหลายเนาะดีใจแห้งๆเลย
เออ มื้อนี้ก็ทางพ่อวงเพิ่นมาเป็นมือกล้องเด้อพ่อพี่น้องก็อาจจะบ่เห็นแน่
แม่นพอวงบ่ได้มานั่งนำเนาะทุกคนจับกล้องให้
<laughs> เออพี่พ่อวงก็
สบายด
สบายดีโดย
ี
<laughs> บ่าวชโยจับบ่ไหวพ่อพี่น้อง
อืม
บ่ได้อันนั้นมือกล้องส่วนตัวของแม่สมหวังได้อันนั้น
โอ้โดยทางแม่ปานเพิ่นก็ดีใจเนาะ
ดีใจเนาะ
อ่า
อ่าคำว่าเพิ่นสิไปเที่ยวกับแม่แฮ่งดีใจหลายต่างได้ไปเที่ยวนำเนาะ
โอ้เจ้าก็อยากไปอยู่บ่
อยากไปอยากไปหาถ่ายคลิปเพราะว่าคลิปแม่ส้มหวังนะมีแต่โรงเรียนไร่นาเฮือนเบิดเท่านั้นย่าน
โอ
เอฟ ซี เบื่อ
โอ้ <laughs> โดยโดยโดยเนาะพ่อพี่น้องอะ
ต่างเพิ่นมาก็ประสบวันพักผ่อนแน่นะโลด
แม่นแม่นแม่น
คันได้ไปเที่ยวก็ถือว่าเป็นโอกาสดีหนึ่งนะ
โดยโดยสะทางสาวสว่างมีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่มีแล้วก็มีแต่ว่าสิพาอ้ายเพิ่นไปเที่ยวแหละ
อ่า โอ้โดยโดยฮะ
สิไปเที่ยวหรือว่าไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ก็บ่รู้สิไปแห่งใดหนใด
โดยโดยก็ถ้า
ก็ให้พ่อพี่น้องแหล้วเนาะ
ไปหม้องใดก็จังสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหลังเนาะ
ก็ถ้าติดตามรับชมเบิ่ง อี พี ต่อไปพ่อพี่น้องเอ้ย
พ่อใหญ่ได้บ่ว่าหยังว่าพ่อใหญ่
ฮะ
บ่เลย
พ่อใหญ่ <laughs> เพิ่นบ่มีแนวเว้าเนาะอ่าโดยโดยอ้าวจังซั่นก็เฮาก็สิบ่รบกวนเพิ่นแล้วเนาะพี่อ้าย
แม่นแม่นแม่น
อ่าก็สิให้เพิ่นกินข้าวกินอ่า อาหารก่อน
กินแล้วได้นี่เห็นไหม
โดย กินแล้วหรือบ่
กินแล้วแล้วได้
แล้วแล้ว
กินแล้วเรียบร้อยแล้วได้
อ้าวแล้วหรือบ่ซานี่
เออ
อ่ะ
แม่นแต่ว่ายังบ่ทันไหวซื่อ
ก็สิเตรียมตัวเดินทาง
เดี๋ยวสิให้เพิ่นเดินทางเลยสบายนี้เนาะ
โดย
โดย
โดยฮะจังซั่นก็อ่าสบายดีเด้อ
เตรียมตัว
สบาย
สบาย
โดย
ดี
ดี
สบาย
อ่
สบายดี
ดี
าโดยโดยโดย ไป
โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็ได้ สัมภาษณ์ เอฟ ซี เพิ่นที่มาเที่ยวเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน อ่า เดี๋ยวแม่สมหวังก็สิได้เตรียมตัว อ่า ออกเดินทางพาเพิ่นไป เที่ยว ธาตุอิงฮังเนาะแล้วก็ คือว่าสิไปเที่ยวธาตุอิงฮังแล้วก็วัดต่างๆนะเนาะทุกคนหากจักสิไปได้จักวัด เดี๋ยวถ้าเราเบิ่งรอชม เราติดตามในคลิปต่อไปเนาะถ้าว่าสิได้ไปหม่องใดกะ และแม่สมหวังสิถ่ายลงให้เบิ่งอีก เป็นลำดับเนาะทุกคน โดย เอ่อ มาเฮานี้แม่สมหวังกะสิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะฝากเป็นกำลังใจให้แม่สมหวังในเด้ออ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ถ้าว่า แม่สมหวังและครอบครัวว่าผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะโดย อ่าไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้แม่สมหวังก็ สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย